คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระที่นั่งของพระองค์ได้สถาปนาไว้แล้วตั้งแต่กาลดึกดำบรรพ์พระองค์ดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาล พระเจ้าทรงครอบครอง พระองค์ทรงสวมความยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงสวมฉลองพระองค์ พระองค์ทรงเอาพระกำลังคาดพระองค์ โลกได้สถาปนาไว้แล้ว มันจะไม่หวั่นไหว กฎหมายของพระเจ้ารอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณ กฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นแน่นอนกระทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงกอบด้วยพระคุณ พระองค์ทรงเต็มล้นด้วยความรักและพระเมตตาต่อประชากรของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า โดยคำอธิษฐานของธรรมิกชน และโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณแห่งพระเยซูคริสต์นี้ จะเป็นเหตุให้คนบาปมากมายรับการช่วยกู้ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียมแผนงานแห่งความรอดของพระองค์ ผ่านทางพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ และโดยการทำกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ จึงก่อให้เกิดเป็นคำขอบคุณพระเจ้าไปทั่วผืนแผ่นดินโลก และผู้คนมากมายได้หันใจมานมัสการ และปฏิบัติรับใช้พระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ยามใดที่ขาดวินัยในฝ่ายวิญญาณ ละเลยไม่อ่านไม่อธิษฐานตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์ ยามนั้นก็เป็นเหตุให้ข้าพงหลายตกจากระดับอันควร ริทำบาปชั่วในสายพระเนตรของพระองค์ ทั้งบาปทางความคิด บาปทางคำพูด และบาปมากมายทางการกระทำ คนของพระเจ้าไม่น้อยได้ยกอวัยวะไปใช้ในการกระทำ และหันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงฟื้นน้ำใจที่หนักแน่นขึ้นใหม่ พร้อมทั้งชำระจิตใจภายในของข้าพงหลาย ให้พ้นจากการกระทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของพี่น้องคนไทย ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ขอให้ทุกๆคนรับรู้ได้ถึงสิทธิอำนาจและฤทธิเดชอันอัศจรรย์ของพระองค์ ผ่านสถานการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ด้วยเถิด โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอให้พระคริสต์ได้ทรงรับเกียรติในร่างกายของข้าพงหลายเสมอ แม้จะโดยชีวิตหรือโดยความตาย ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้คริสเตียนไทยทุกๆคนดำเนินชีวิตให้สมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ ขอให้ความเชื่อทุกๆคนนั้นมั่นคง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ต่อสู้เหมือนอย่างเป็นคนเดียว เพื่อความเชื่ออันเกิดจากข่าวประเสริฐนั้น จะส่งผลให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศ หันหลังให้กับการกราบพระรูปเคารพ และถ่อมใจลง เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอด ข้าแต่พระเจ้า ขอให้แผนงานของพระองค์นั้นสำเร็จ และขอให้ข้าพงหลายได้มีส่วนในความสำเร็จนั้นทุกๆวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน